และนี่คือ Wyngwyn พหลพิพัฒน์ในวัย ยี่สิบสาม ปี กับเส้นทางเดินใหม่ และก้าวต่อไปหลังจากนี้ครับ สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เข้ามาสู่เดือนที่ เก้า แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้เคยบอกไว้เมื่อ สาม เดือนที่แล้วว่านี่จะเป็น สาม เดือนสุดท้ายที่ผมจะเต็มที่กับ YouTube ที่สุดก่อนที่ผมจะก้าวเดินไปสู่เส้นทางต่อไปเส้นทางใหม่ของชีวิตที่ผมอยากจะทำให้มั่นคงมากขึ้น แล้วก็อยากทำให้ครอบครัวผมมีความสุขมากขึ้น และเป็นการเพิ่มประสบการณ์แล้วก็ skill ต่างๆของผมด้วย สาม เดือนที่แล้วผม fail นะครับรู้สึก fail จากทุนรัฐบาลเกาหลี แต่ว่าผมก็ได้คิดได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราควรทำต่อไปไม่ใช่การมาเศร้าโศกอะไร แต่ว่าเป็นการมาคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ step ต่อไปของเราเนี่ยพัฒนาแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะครับสิ่งที่ผมคิดได้ในตอนนั้นก็คือการพัฒนาพอร์ตตัวเองผมตัดสินใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะใช้ สาม เดือนนี้ให้เต็มที่ที่สุดในการเต็มที่กับ YouTube เหมือนที่เราทำมาตลอดจบ gap year ที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างสวยงาม หนึ่ง ปีลองทำทุกอย่างที่เราอยากทำนั่นแหละจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มทำงาน และวันนี้นะครับเข้าสู่เดือนที่ เก้า แล้วแล้วก็คอนเทนต์ backpack เพิ่งจะจบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็น้องเพื่อนจะชอบกันนะครับเวลาก็ได้มาถึงแล้วนะครับแล้วเราก็จะตัดสินใจก้าวเดินไปสู่ก้าวต่อไปของชีวิตนะแต่บอกก่อนเลยตรงนี้นะครับว่าเราจะไม่ได้เลิกทำ YouTube แต่อย่างใดนะผมพูดไปเลยแล้วกันนะครับว่า YouTube จะยังอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าผมอาจจะถอยออกมาเป็นงานอดิเรกมากเสียกว่านะครับผมส่วนในคลิปของวันนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะก้าวไปสู่ step ต่อไป ผมมี สอง หัวข้อที่แบ่งใหญ่ๆออกมา แล้วก็จะมาสรุปกันในวันนี้นะครับถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะในวัย ยี่สิบสาม ปีของเรานะครับผมแบ่งออกมาเป็นสองหัวข้อนะนั่นก็คือ หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อจากนี้นะครับเรียกว่านี่เป็น milestone แล้วกันของเรานะครับกับการทำ YouTube มาตลอดนะโอเคนี่คือที่ผ่านมาและต่อจากนี้และก้าวต่อไปในวัย ยี่สิบสาม ปีของ Wyngwyn พานิพัฒน์ครับ ไปได้มั้ยครับ ที่ผ่านมาผมได้ทำตามความฝันของตัวเอง ผมมีความฝันนะครับว่าอยากจะเป็น content creator อยากจะทำช่อง YouTube Channel แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกของช่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านี่แหละคลิปเราเริ่มด้วยคำว่าความฝันเลย เพราะว่าการทำ YouTube เนี่ยเป็นหนึ่งในความฝันของผมจริงๆ และจนถึงวันนี้ตอนนี้ผมก็ได้ลงมือทำมันมาตลอด สี่ ปีอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว แน่นอนว่า สองถึงสาม ปีแรกๆเนี่ยเราทำมาเป็นเรียกว่าควบคู่ไปกับเรียนถูกไหมแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับที่เราเรียนที่เราอ่านหนังสือ แต่ในปีสุดท้ายนะครับเราก็ หนึ่ง ปีเต็มเราเต็มที่กับการทำ YouTube ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือจะเป็นการออกไปทำคอนเทนต์ที่ต่างประเทศต่างๆ มากมายนะครับที่ผ่านมาเราได้ทำตามความฝันของเราแล้วครับของผมแล้วกันเออนั่นแหละครับ ที่ผ่านมาผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำมาตลอดต้องบอกว่าสิ่งนี้ผมขอนิยามให้เป็นการ solo backpacking ครั้งที่ผ่านมาแล้วกันครับต้องบอกว่าผมเองอยากทำสิ่งนี้มาตลอดนะฮะการไป solo backpack ในหลายๆประเทศในระยะเวลาที่เรียกว่าเกือบเดือนอะไรประมาณนี้และในที่สุดเมื่อเดือนห้าที่ผ่านมาผมก็ได้ลงมือทำนะก็เป็นช่วงที่สามเดือนสุดท้ายแหละที่เราตัดสินใจว่าเราจะทำกันนะ ผมก็ได้ลงมือทำแล้วก็ทำมันจนสำเร็จนะ ผมทำความฝันแล้วก็สิ่งที่ผมอยากทำสำเร็จหลายอย่างมากๆในการ backpack ครั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการไปนอนหลายๆโฮสเทล การไปเดินทางคนเดียว การนั่งเรือข้ามประเทศ การไปดูฟุตบอลครั้งแรก การไปเห็น Stonehenge อีกหลายอย่างมากมาย เหมือนได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำให้เป็นจริงแล้ว แล้วก็ผมไม่เหลืออะไรที่จะเสียดายอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า backpack ครั้งนั้นที่ทำขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือไม่ให้เหลืออะไรที่เราจะเสียดาย เพราะผมไม่รู้ผมจะลางานแบบ สามสิบ วัน ยี่สิบ กว่าวันอย่างนี้ได้อีกทีเมื่อไหร่นะครับ ก็นั่นแหละผมรู้สึกว่าผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำที่สุดในชีวิตตอนอายุ ยี่สิบสาม ที่ยังแข็งแรงแบบนี้ละนะครับนั่นแหละที่ผ่านมานั่นคืออีกหนึ่งที่ผ่านมาครับ แต่ต้องบอกว่าในทริป backpack ที่ผ่านมานั้นผมรู้สึกว่าผมได้รู้จักแล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นมากๆมากแบบว่าต่อให้ใครมานั่งสอนก็คงไม่เหมือนกับการไปเดินทางแล้วก็ได้รู้จักตัวเองด้วย นั่นนะครับ ที่ผ่านมาผมได้ทำและได้มีโอกาสและได้ไปมามากมายหลายที่ ต้องบอกว่า YouTube นะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นหลายอย่างเลยแหละ <laughs> เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นหลายอย่างของผมมากๆ คือหนึ่งเลยคือ YouTube ทำให้ผมได้ไปหลายประเทศเนาะไปทำคอนเทนต์หลายประเทศมากๆ ไปทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นตุรกีจีนนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายมาเลเซียนะครับ ก็เรียกว่าพอเรามี YouTube ด้วยเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันที่ให้ผมได้ไปตะลุยทำคอนเทนต์มาเพื่อให้เพื่อนๆดู อย่างที่สองก็คือ YouTube เนี่ยเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้ผมอ่านหนังสือแน่นอนว่าเพื่อนอาจจะเคยดูคอนเทนต์อ่านหนังสือมากมายของผมนะครับไม่ว่าจะเป็น TOEIC เอช เอส เค จะเห็นว่าอ่าโอเคมันผ่าน แต่ว่า ก่อนที่มันจะมาถึงจุดนั้นอ่ะมันอ่านหนังสือหนักมากครับ แล้วก็หนึ่งแรงผลักดันของผมแน่นอนว่าผมก็จะพัฒนาตัวเองถูกป่ะแต่ว่าอีกหนึ่งแรงผลักดันก็คือผมอยากจะทำคอนเทนต์ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อยากทำให้มันสำเร็จ ฉะนั้นการทำ YouTube ตลอดเวลาที่ทำงานของผมอ่ะมันเป็นเหมือนแรง push ประมาณหนึ่งเลยที่เฮ้ยงั้นต้องสำเร็จนะ เพื่อที่จะแบบเออคอนเทนต์จะออกมาให้ได้ ฉะนั้นมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ YouTube ได้พาผมไป นั่นแหละครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโอกาส ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชีวิตนี้จะได้ออกทีวีออกรายการเกมโชว์และผมก็ได้ไปออกเก่งสู้เก่ง ว้าว ผมแบบบอกเลยว่ารู้สึก ภูมิใจในตัวเองมากที่ทำได้ นั่นแหละครับ ก็เป็นสิ่งที่ YouTube ได้พาผมไป ถึงบอกว่าที่ผ่านมาผมได้เดินทางมากับ YouTube แบบ <laughs> เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ที่ผ่านมาผมได้รายได้จาก YouTube ใช่ครับ ผมได้รายได้จาก YouTube แต่ไม่ได้มากพอที่จะให้แม่หรือว่าจะเลี้ยงครอบครัวได้ รายได้ที่ผมได้จาก YouTube เพียงพอสำหรับผมคนเดียว อยู่คนเดียวกินคนเดียว แล้วก็ซื้อของที่อยากได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้รวมถึงรายได้โฆษณาแล้วก็รายได้จากสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ให้อยู่ได้คนเดียว แต่ว่าถ้าจะอยากมีเงินให้แม่หรือว่าความมั่นคงอะไรแบบนี้ถ้าพูดตรงๆมันก็ที่ผ่านมามันก็ไม่มีครับ และมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมคิดได้ว่าเฮ้ยนี่แหละคือช่วงเวลาที่ผมอยากจะทำชีวิตตัวเองให้มั่นคงยิ่งกว่าเดิมแล้วด้วยนะครับ
ทั้งหมดที่ได้เห็นก็คือสิ่งที่จะอยู่ในรายการเรานะฮะเรียกว่าช่องดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวในช่องจะมีอีกหลายรายการที่อยู่ข้างใน ทีนี้ ก็ ยังมีอีกมากมายที่ยังอยู่ในช่องที่เรายังไม่ได้ออกมาพูด มีคอนเทนต์ต่างๆ กับเพื่อนกับแม่ มีรายการที่เรียกว่าคอนเทนต์อย่างเดียวเลยก็มี ก็ ฝากติดตามด้วยครับผม
เราพูดถึงเรื่องต่อจากนี้กันบ้างครับ เรื่องที่ผมตัดสินใจแล้วก็มันกำลังจะเกิดขึ้น ต่อจากนี้ผมจะเริ่มทำงานประจำครับ ก็ผมตัดสินใจมาแล้วเนาะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะสามเดือนที่แล้วที่ผมตั้งใจว่าสามเดือนนี้ผมจะทำ YouTube เต็มที่ที่สุดแล้วหลังจากนั้นผมจะทำงานประจำนั่นแหละครับวันนั้นมันมาถึงแล้วผมตัดสินใจว่าจะหางานประจำนะงานที่เรียกว่าไม่ใช่การเอาสิ่งที่รักมาทำนะครับผมอยากทำงานงานที่ผมรักชอบที่จะทำมันแล้วเหลือเวลามาทำสิ่งที่ผมรักนะครับนั่นแหละที่ผมตั้งไว้นะแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่จะเป็น เรียกว่าเรื่องราวของการเติบโตของผู้ชายคนหนึ่ง ทำนองนั้นแต่ว่า นั่นแหละครับหัวข้อแรก ผมจะเริ่มทำงานประจำแล้วครับ ต่อจากนี้ ผมจะไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยจะเลิกทำเลยหรือเปล่าจะไม่ได้ดูอีกแล้วหรือเปล่าจะไม่มีอะไรเลยไหมไม่ครับผมจะยังอยู่นะเออไม่ต้องตกใจนะครับแต่แค่ว่ารูปแบบของคอนเทนต์อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็จำนวนความถี่ต่างๆก็อาจจะเปลี่ยนไปเช่นกันแต่โดยรวมแล้วผมจะยังอยู่จะพยายามหาคลิปหาคอนเทนต์อะไรมาให้เพื่อนได้รับชมกันได้แต่แน่นอนว่าพอเราทำงานประจำแล้วเนี่ยเรื่องของความถี่มันก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่ลดลงอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ยังจะได้เห็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนนี้ถ้าใครติดตามกันมาประมาณสี่ปีแล้วเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆจะโตพร้อมกันเลยแหละนะครับก็นั่นแหละขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดครับ และที่สำคัญคือผมไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับไม่ว่า YouTube อาจจะถี่น้อยลงแต่ว่าถ้าติดตามใน Instagram หรือ Facebook ก็มันจะลงปกติเหมือนเดิมครับไปติดตามกันได้นะเออชีวิตเราก็ยังคงก้าวต่อไปข้างหน้าครับ ต่อจากนี้ ผมจะหาเงินให้ได้มากๆครับ เรียกว่าผมตั้งใจนี้เป็นเหมือนอีกหนึ่งข้อแล้วกันคือตลอดที่เวลาที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะในช่วงของรายได้นะว่าผมก็หาเงินรายได้ได้ประมาณหนึ่งนะครับให้ตัวเองอยู่ได้แล้วก็ซื้อของที่ตัวเองอยากได้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ enjoy ได้ประมาณหนึ่งแต่ผมไม่เคยแบบว่าหาเงินมาเพื่อให้แม่แบบเยอะๆได้นะก็พาแม่ไปกินอะไรอร่อยๆอาจจะมีบ้างบางครั้งแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะพอที่จะแบบเออให้แม่ได้ทุกเดือนอะไรเงี้ยรวมถึงความมั่นคงด้วยผมจึงตั้งใจว่าต่อจากนี้ผมจะหาเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็นั่นแหละครับให้คุณแม่แล้วก็พาคุณแม่ไปอร่อยๆหาอะไรกินแล้วก็ไปเที่ยวนั่นแหละครับรวมถึงครอบครัวคนอื่นด้วยนะ ตามมองนั้นครับ ต่อจากนี้ผมจะไปเก็บประสบการณ์สร้างความสามารถแล้วก็เพิ่มเรื่องเล่าครับแน่นอนนะว่าผมทำเป็น content creator มาตลอดสี่ปีแน่นอนว่าผมก็จะพยายามทำให้ตัวเองเรียกว่ามีเรื่องราวใหม่ๆ skill ใหม่ๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆมี inspiration ผมก็มองเหมือนกันว่าการทำงานเนี่ยก็เป็นเหมือนการเรียกว่านำเรื่องราวหรือ inspiration ต่างๆที่ผมได้เจอในชีวิตประจำวันเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเป็น inspiration ใหม่เป็น skill ใหม่ๆด้วยนะครับก็นั่นคืออีกหนึ่งความตั้งใจที่จะเกิดขึ้นและผมหวังว่าผมจะมีเรื่องเล่ามาแบ่งปันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนได้เยอะๆเลยด้วย นั่นแหละครับ ต่อจากนี้คอนเทนต์ของ Wyngwyn จะมาในรูปแบบของสมุดบันทึกของชายคนหนึ่งจะเรียกว่าเด็กก็ไม่ใช่แล้วเนาะเพราะว่าก็ยี่สิบสามแล้วถ้าเป็นสัก สองสาม ปีก่อนนะเนี่ยจะพูดได้ว่าเป็นบันทึกของเด็กคนหนึ่งที่เรียกว่ากำลังจะเติบโตขึ้นผมขอเรียกคอนเทนต์ต่อจากนี้ว่าเป็นบันทึกของชายคนหนึ่งที่กำลังเติบโตแล้วกันครับ ชายคนนี้กำลังจะเจอเรื่องต่างๆในชีวิตมากมาย และชายคนนี้ก็ตั้งใจที่จะนำเรื่องเหล่านี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาในหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะมาในรูปแบบนั้นนะ อาจจะไม่เชิงถึงกับสารคดีมาก แต่ว่าก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวนะครับว่าผมเจออะไรมาในแต่ละเดือนแล้วก็มีชีวิตอะไรเป็นยังไงบ้างนั่นแหละครับนั่นคือเรื่องราวแล้วก็รูปแบบของคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นคอนเทนต์ backpack ลุยๆเป็นเดือนๆหรือว่าการเที่ยวแบบ เจ็ดแปด วัน หรือว่าการแนะนำอะไรต่างๆอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ละมันจะเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่กำลังจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ทำนองนั้นแล้วกันเนาะก็คิดว่าถ้าคนที่ติดตามมาก็น่าจะนึกภาพออกผมคิดว่าผมไม่ได้เปลี่ยนสไตล์ในการทำคลิปของตัวเองมากไม่ว่าคนอื่นจะเป็นสไตล์ยังไงผมยังคงยึดมั่นในสไตล์เดิมอยู่ถ้าทุกคนชอบก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy จากคอนเทนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ต่อไปที่ผมจะพยายามทำออกมาเนาะเออก็นั่นแหละประมาณนั้นครับผมแต่แน่นอนว่าความถี่อาจจะลดลงแน่ๆครับแต่ผมจะพยายามที่สุดนะช่วงที่ผมยังไม่ได้แบบงานประจำอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายาม สร้างผลงานให้ได้มากที่สุดให้ทุกคนได้เห็นกันนะนะครับผมทำนองนั้นอืม
ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้นะก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับและนี่คือ Wyngwyn เหมือนเดิม สวัสดีครับผม
และท้ายที่สุดครับต่อจากนี้ไป Wyngwyn จะเป็นสมุดบันทึกที่ไม่มีวันหยุดเขียนครับ ผมพูดมาตลอดเนาะในทุกคลิปเลยแหละนะในทุกคลิปของทุกปีที่เราสรุปกันว่า Wyngwyn เนี่ยเปรียบเสมือนสมุดบันทึกเรียกว่าช่อง YouTube ช่องนี้เป็นเหมือนสมุดบันทึกเรื่องราวของผมแล้วกันนะครับเรียกอย่างนี้จะดีกว่านะต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะยังไงสมุดบันทึกของ Wyngwyn จะไม่มีวันหยุดเขียนครับมันอาจจะน้อยลงบ้างเพราะว่าผมก็มีงานมีอะไรเข้ามาแต่ผมให้คำสัญญาไว้ว่าทุกคนจะยังติดตามได้ตลอดและมันจะไม่มีวันหยุดเขียนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาอ่านกันตลอดครับ <laughs> นั่นแหละตามนั้นนะครับ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเป็น พูดง่ายๆก็คือเหมือนจบบทที่หนึ่งแล้วกันต่อไปนี้เรากำลังจะเริ่มบทที่สองกันนั่นแหละครับโอเคก็จริงมันก็มีแค่นี้เลยนะผมก็มาสรุปเรียกว่าเป็น milestone แล้วกันนะครับของการทำ YouTube แล้วก็ชีวิตของผมด้วยนั่นแหละมันคือสมุดบันทึกครับไม่หายไปไหนแน่นอนผมสัญญาเลยนะครับเราจะมาพยายามหาอัปเดตกันตลอดเพราะว่าการทำ YouTube เป็นความฝันของผมแล้วก็วันหนึ่งผมสัญญาว่าผมจะพยายามกลับมาทำเป็นเต็มเวลาให้ได้อีกครั้งแต่ว่าตอนนี้ผมขอไปเพิ่ม skill เพิ่มเรื่องราวในช่วงตัวเองก่อนตามนั้นถึงเวลานะที่เราจะก้าวเดินก้าวไปข้างหน้าต่อไปท้ายที่สุดนี้ก่อนจากกันไปนะครับผมอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์ความประทับใจที่เรียกว่าดู YouTube ช่องนี้มา โดยตลอดนะสี่ปีสามปีสี่ปีนะครับมีเรื่องราวไหนที่ประทับใจคลิปไหนที่ประทับใจอะไรที่ทำให้ติดตามช่องนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ครับตามนั้นครับผมไม่หายไปไหนแล้วเจอกันนะติดตามทางได้ Facebook Instagram เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ YouTube ก็ยังติดตามได้จะพยายามหาคอนเทนต์มาเล่ามาให้ดูแล้วก็มาอัปเดตกันทุกเดือนนะครับอ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับผมกับผมคนเดิม Wyngwyn แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกัน
แล้วเจอกันครับผม เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปแรก แล้วก็ สวัสดีครับ
ในส่วนของงานประจำที่ผมตั้งใจจะทำนะครับผมหลังจากที่ผมคิดมาได้แล้ว ผมเองเป็นคนชอบเดินทาง ผมเองเป็นคนชอบเครื่องบิน ผมเองเป็นคนชอบไปหลาย ๆ ประเทศ ผมเองชอบงานบริการ ฉะนั้นสิ่งที่ผมตัดสินใจแล้วก็อยากจะให้เป็น the next plan ของผมนะครับกับชีวิตต่อจากนี้ของผมนั่นก็คือการเป็นสจวตนั่นเองครับ ติดตามชีวิตผมได้นะ ยังอยู่ไปอีกเรื่อยๆแหละ ผมเองก็ยังอยากบันทึกเรื่องราวของชีวิตตัวเองด้วย อย่างน้อยอ่ะคือผมมองว่าสุดท้ายแล้วนะ คนที่ดูคลิปของเราอ่ะแน่ๆเลยคือเราเองในตอนแก่ คือหนึ่งก็คือทำ YouTube คือมันก็เป็นความฝันใช่ไหมแต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือผมคิดว่าแก่ๆผมอยากนั่งดูคลิปตัวเองนอนดูคลิปตัวเองแบบอาจจะให้ลูกดูอะไรเงี้ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกผมก็คงจะประทับใจมากถ้ามันสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกได้นะคือจริงๆสร้างแรงบันดาลใจทุกคนได้ผมก็รู้สึกดีใจแล้วที่แบบเอ้ยคนนู้นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะผมหรือว่าใช้วิธีการวิธีนี้วิธีนั้นของผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ in the end แล้วอ่ะผมว่าถ้ามันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวลูกผมเองได้ผมว่ามันน่าจะแบบสุดยอดเลย <laughs> นะครับทำนองนั้นเอาไปจริงๆแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ